สวัสดีครับเขียวใบท่อมนะฮะ คือสงสัยคลิปเก่าไปผมอธิบายไม่ละเอียดนะผมจะมาอธิบายแบบจริงๆผมก็ขายมาเกือบสิบปีนะ เอาแบบชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับอันเนี้ยมันคือสูบนะสูบ พี ซี พี คือสูบที่ ทำแรงดันได้สูงนะครับเอาไปใช้สำหรับอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องการแรงดันสูงนะสูบพวกเนี้ย มันมีหลายเกรดหลายแบบนะครับตั้งแต่ตัวละไม่กี่ร้อยนะครับจนละจนราคาตัวละเป็นหมื่นนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับราคาตัวละเป็นหมื่นเนี่ย เดี๋ยวว่างเอามาให้ดูนะครับ เป็นหมื่นก็จะเป็นยี่ห้อ เอฟ เอ็กซ์ แท้เลยนะครับไม่ใช่สกรีนเอานะ พวกนั้นก็จะแพงหน่อยนะ อะไรที่เราไม่เคยเห็นว่ามันมีในโลกนี้มันอาจจะมีนะครับแต่แค่เราไม่เคยเห็นนะครับ ก็แค่นั้นแหละนะครับมันไม่ได้ อะไรซับซ้อนวุ่นวายอะไรหรอกนะครับมันก็สูบมาแหละนะครับคุณภาพอะไรอะไรมันก็แตกต่างกันไปเรื่อยๆแหละตามราคานะ คุณซื้อรถอะนะครับซื้อ เอ็ม จี ซื้อ Toyota ซื้อ Benz บี เอ็ม มันจะให้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไปถึงก็หมุนเนี่ยแค่นี้เองนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ขากลางได้ ประกอบนะครับ มีแบบกรองเล็กกรองใหญ่กรองอะไรก็ตามนะครับแล้วแต่เหมือนกันหมดนะครับ ประกอบเหมือนกันหมดนะครับมันต่างกันที่คุณภาพวัสดุต่างๆข้างในนู่น ข้างนอกมันมองไม่เห็นหรอกครับ ตัวเนี้ย ราคา สองพันหกร้อย นะบอกไว้ก่อนนะครับ แต่คนบอกโอ้แพงจังแพงก็ อย่าซื้อครับ มันมีของถูกก็มีนะครับของแพงก็มีแล้วแต่นะครับบางคนก็เน้นคุณภาพนะครับ อย่างผมบอกอ่ะผมประกัน ต่ออายุการใช้งานนะครับไม่มีระยะเวลาเสียอะไรก็ส่งมาซ่อมนะ มันไม่เสียหรอกนะครับ แต่บางทีเนี่ย ที่เม้นๆน่ะเดี๋ยวก็ดูนะครับ ผม เนี่ย ลงคลิปขายเนี่ยนะครับ ไอ้ที่คอมเมนต์ถามวิธีซ่อมอ่ะไม่ใช่ลูกค้าเพจเราหรอกนะครับ ที่อื่นทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวพอโพสต์ปั๊บก็คอมเมนต์ละ เราไปดูเถอะ มันต่างกันที่คุณภาพนะครับไม่เหมือนกัน หลายอย่างอ่ะที่มันต่างกันอ่ะอย่าให้อธิบายเลยมันยาวนะครับ อ่ะมาดูตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะ test แรงดันให้ดู นะครับหลายคนบอก test แรงดันมันขึ้นเร็วขนาดนั้นเลยพี่ขึ้นเร็วดิ test แรงดันเราใช้สายเราอุดสายแล้ว test เลยนะครับใครจะไปปั๊มใส่ กระบอกอยู่ล่ะครับ test อ่ะเรา test ดูว่า แรงดันมันประมาณนี้นะ มันยังไม่ค้างนะครับ มันยังกดลง นะไม่ใช่ว่า อ้าวเฮ้ยสามพันแล้วกดไม่ลงแล้วอย่างนั้นน่ะนะครับ มันก็เป็นปัญหาแล้วครับแต่ถ้ามัวไปปั๊ม โอ้โหให้เต็มปืนเต็มสูบอยู่ไม่ต้อง test แล้วครับทั้งวันน่ะ เรา test พอให้มันรู้ว่าเนี่ยมันทำแรงดันสูงสุดได้สักเท่าไหร่นะ ตัวนี้ มันสูงสุดได้เท่านี้มันเพียงพอไหมนะครับ ถ้าอุดสายแล้วนะครับทดสอบแล้วมันได้เท่านี้อ้าวแล้วตัวของเราที่เราใช้อยู่เนี่ยลองอุดดูซิทดสอบซิมันได้เท่าเขาไหม ได้แล้วมันมีอาการอย่างอื่นไหมนะครับ มันกดลงง่ายยากยังไงนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะ บางคนเนี่ยเดี๋ยวมีอีกแหละคอมเมนต์อีกแหละ มันขึ้นเร็วจังอีกแหละนะครับ ขึ้นเร็วสิอุดอย่างนี้นะครับของคุณนะคุณอุดจะขึ้นขึ้นหรือเปล่านะครับต้องดูตรงนั้นขึ้นแล้วเด้งหรือเปล่านะครับนั่นคือการทดสอบการดู นะครับตอนซื้อมาเอามันขึ้นขนาดนี้นะครับใช้ไปสักพัก มันขึ้นแค่ไหนนะเดี๋ยวมาดูกันนะเนี่ยประกอบแค่นี้เองใช้งานได้แล้วนะครับเวลาใช้ก็ปิดตรงนี้นะครับสูบเสร็จเปิดออกนะ อ่าเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับขอตัดคลิปแป๊บนึงเพื่อที่จะเปลี่ยนที่นั่งก่อนอ่ามา test กันนะ สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเดี๋ยวต้องไม่ได้อย่างนี้นะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ย เห็นไหมหน้าจอ สี่พัน กว่ากับ ห้าพัน พี เอส ไอ นะครับ สิบสี่ทีอ่ะ อืม เห็นไหมเท่าไหร่ ตะกี้ก็ test เรียบร้อยนะครับให้ดูเรียบร้อยนะมีจอนะครับสองฝั่งนะขึ้นอยู่สองฝั่งฝั่งหนึ่งก็เป็น หน้าหน้าเกจเฉยๆนะครับให้ดูว่าเกจเนี่ยวัดได้ที่เท่าไหร่นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเกจที่ เป็น real time นะครับที่มันขึ้นมานะครับก็ดูแล้วกัน นะครับก็น่าจะขึ้นไปที่เกิน หกพัน พี เอส ไอ ไปแล้วนะครับตะกี้นะครับขึ้นไปแง่สายไม่แตกนะครับ แล้วก็ สูบกดยังกดลงอยู่นะครับไม่ล็อกไม่อะไรนะครับก็คือใช้ได้นะครับแต่ว่าอยากจะมีรั่วซึมอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเอามา test ก็ได้ไม่ได้ขันให้มันแน่นมากสักเท่าไหร่นะครับจริงๆเราไม่ได้ใช้ถึงขนาดนี้นะครับขันแค่ สามพัน ไม่รั่วนี่ก็เอาแล้วนะครับเพราะยิ่งขันมากเนี่ยซีล O-ring ต่างๆมันจะยิ่งเล็กนะครับจะยิ่งทำให้มันสูบยากนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับการ test คืออุดสาย test นะครับเตือนกันอีกครั้งย้ำกันอีกครั้งนะครับหลายคนเข้าใจว่าเอาไปปั๊มใส่ถัง นะครับ test ใส่ถังเหนื่อยตายนะครับกว่าจะเสร็จ